วันนี้นะเก่งอยู่หมายตะโนด มาลงเป็นนาดิน หกคัน ตีปลาเล็กสี่ เฝ้าปลาใหญ่สอง เป้าหมายคือวันนี้นะนักเก่งจะมาเฝ้าปลายี่สก บ่อนี้ยี่สกมันหลาย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ตรงกลางนี่ ตรงกลางนี่เป็น ตีปลาเล็กเบ็ดเล็กอันนี้สี่คัน คันใหญ่ตีอยู่นู้นไกลๆก็ด่านทางนี้สองคัน เป้าหมายคือมาเฝ้ายี่สก แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินไหมนะ ส่วนเนี่ย นักเก่งตีเป็น ปลาเล็ก แล้วก็ปลาใหญ่เฝ้าอยู่นู้น ปลาใหญ่นี่นักเก่งจะใช้ตีแบบ ปั้นหนึ่งสามชั่วโมงเลยอ่ะนี่คันหนึ่ง ดูหมายช่วงนี้ล้มไม่ค่อยแรงหรอก วันที่เจ็ด แปดมกรา ก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี นะเก่งและ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะเก่งปีที่แล้วอ่ะนะเก่งไม่ได้ลงคลิปเลยไง มันไม่มีเวลาปีนี้เลยว่าจะทำคลิปอยู่ ต้องหาเวลามาทำให้ เอฟ ซี ดูให้ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะหมานไม่หมานจะได้ตัวไหมวันนี้